สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาทบทวนการใช้ Need Based Selling Card กันสักหน่อยนะฮะ มีหลาย ๆ ท่านตอนนี้ได้ลองออกไปใช้ในภาคสนามกันแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าท่านได้ดูตัวอย่างที่เรามีการส่งแล้วก็มีการเรียนรู้กันไปเนี่ยนะครับท่านก็จะมีแนวทางที่ถูกแล้วล่ะครับแต่วันนี้ผมอยากจะสรุปเป็น keyword บาง keyword ที่ให้พวกเราได้ไปใช้ให้เป็นคำบังคับเลยนะฮะเรามาเริ่มจากวิธีการในการขออนุญาตเข้าพบก่อน อย่างแรกเลยอยากให้ทุกท่านใช้ประโยคบังคับว่าขออนุญาตเข้าไปสอบถามความคิดเห็นการวางแผนทางการเงินของพี่ ขออนุญาตเข้าไปสอบถามความคิดเห็นการวางแผนทางการเงินของพี่นี่คือประโยคบังคับนะครับลองท่องประโยคนี้ให้มันคุ้นชินเลยนะฮะ เมื่อเราเจอตัวลูกค้าผู้มุ่งหวังเราแล้วเนี่ยนะครับแบ่งการ์ดมาเป็นสองกลุ่มนะฮะคือกลุ่มสีฟ้ากับกลุ่มที่เป็นกลุ่มสีน้ำเงินกับสีอื่นๆอันนี้หกใบการ์ดสีฟ้าห้าใบแรกโดยใบแรกนะครับแนะนำให้ทุกท่านใช้การพูดคุยเรื่องการภาษีก่อนโดยถามลูกค้าว่าแต่ละปีเนี่ยพี่เสียภาษีมากน้อยขนาดไหนแล้วเราก็วางการ์ดภาษีไว้นะครับ ถ้าลูกค้าตอบมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เราจดไว้นะครับ อย่างที่สองคือให้ใช้ใบแผนการศึกษาบุตรให้ถามเลยว่าปัจจุบันนี้พี่มีลูกอยู่กี่คนครับ ถ้าเขาบอกว่ามีลูกหนึ่งคนสองคนหรือกี่คนก็แล้วแต่นะครับเราจดจำนวนลูกไว้นะฮะแล้วก็สอบถามว่าพี่อยากจะส่งลูกเรียนจบอะไรระดับไหนแล้วเราก็จดไว้นะครับซึ่งมันส่งผลต่อค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดเนี่ยนะฮะและขณะเดียวกันเราก็จะได้รู้ว่าเขามีความกังวลเรื่องนี้ไหมถ้าเขาตอบว่าไม่มีลูกและได้วางแผนไม่ได้แพลนเรื่องนี้ไว้ใบนี้วางไว้เราจะได้รู้ว่าไม่มีความกังวลเรื่องลูกมาถึงเรื่องที่สามครับสอบถามต่อเลยว่า คุณพี่ครับไม่ทราบว่าต่อเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าประมาณ ห้าหมื่น สมมตินะฮะเราก็จดโน้ตนะครับ ห้าหมื่น และเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมากดคูณเพิ่มเลยว่า ห้าหมื่น คูณ สิบสอง แสดงว่าในแง่ของรายจ่ายเนี่ยต่อปีคือ หกแสน บาทเราก็บอกว่าโอ้โหค่าใช้จ่ายในครอบครัวต่อปีเนี่ยประมาณ หกแสน บาทเลยนะฮะแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับรายได้ที่พี่จะต้องดูแลครอบครัวเนี่ยถ้า ค่าใช้จ่ายเดือนละ ห้าหมื่น แสดงว่าแต่ละเดือนเนี่ยรายได้เข้าครอบครัวเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าแสนใช่ไหมครับถึงจะดูแล้วเพียงพอถ้าลูกค้าบอกอืมก็ประมาณนั้นนะฮะเราก็โน้ตนะครับเรื่องรายได้ลูกค้าว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนแล้วเราก็กดเครื่องเลขต่อเลยว่าคูณสิบสองเข้าไปก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างนี้เราก็จะรู้เลยว่าครอบครัวหรือลูกค้าท่านนี้เนี่ยมีเรื่องของรายได้เรื่องภาระค่าใช้จ่ายเป็นขนาดไหนแล้วเราก็วางการ์ดใบที่สามลงไป และในใบที่สี่นะครับเรื่องของการวางแผนเกษียณให้พวกเราถามแบบนี้เลยครับว่าคุณพี่ครับพอถึงวัยที่พี่ต้องเกษียณเนี่ยนะครับพี่วางแผนไว้ว่าจะให้ลูกเป็นคนดูแลพี่หรือพี่จะดูแลตัวเองนะครับ ถ้าคุณพี่เขาตอบว่าคงจะดูแลตัวเองแหละลูกไว้คงพึ่งพายากอยู่ถามต่อเลยครับคำถามสำคัญพี่วางแผนไว้ว่าช่วงเกษียณแล้วเนี่ยพี่จะใช้เงินต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าสมมุติลูกค้าตอบมาว่าคงจะใช้เงินประมาณสัก สามหมื่น จดเลยฮะ สามหมื่น บาทแล้วเหมือนเดิมคูณสิบสองเดือนให้เห็นเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าเรื่องเกษียณต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ สามหมื่น คูณสิบสอง แสดงว่าปีหนึ่งอย่างน้อยควรจะต้องมีเงินดูแลตัวเองประมาณ สามแสนหกหมื่น บาทใบที่ห้านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต่อเนื่องไปอีกหกใบหลัง keyword คือถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยพี่จะมีสวัสดิการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ เมื่อเราได้คำตอบทั้งห้าอย่างแล้วนะเราก็วางทั้งห้าใบไว้ต่อหน้าลูกค้าโดยหันหันเข้าหาลูกค้าเนี่ยนะครับ แล้ว keyword สำคัญต่อไปก็คือคุณพี่ครับช่วยเรียงลำดับความจำเป็นในครอบครัวของตัวคุณพี่เนี่ยนะฮะว่าตามความเห็นของคุณพี่อะไรสำคัญมากที่สุดให้ลำดับหนึ่งอันไหนสำคัญน้อยที่สุดให้อันดับที่ห้าลองเรียงลำดับให้ผมดูหน่อยนะครับเมื่อลูกค้าเรียงเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าลูกค้าไม่ได้มีแผนที่จะดูแลเรื่องลูกนะฮะเขาก็อาจจะเอาเรื่องของการวางแผนการศึกษาบุตรอันนี้ออกเราก็หยิบออก แล้วสิ่งที่เหลืออยู่อาจจะมีอยู่สี่เรื่องนี้สี่ใบนี้นะครับเราก็จะคุยต่อเลยว่า ขอสอบถามเพิ่มเติมในแง่การดูแลค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับถ้าพี่เลือกได้อย่างแรกประเภทที่ จำกัดค่าใช้จ่าย หรือแบบที่สองเหมาจ่ายแต่เป็นเหมาจ่ายแบบต่อครั้ง หรือแบบที่สามคือการเหมาจ่ายแบบทั้งปีโดยที่สามารถเลือกได้ในสามรูปแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่เลือกแบบไหนที่มันตรงใจพี่มากที่สุดครับ ถ้าลูกค้าเลือกความคุ้มครองแบบเหมาจ่ายที่เป็นต่อครั้งนะฮะหรือเราเรียกว่า Enjoy Health เนี่ยนะฮะเราก็หยิบอีกสองแบบที่เหลือเก็บไว้ถามต่อเลยจะดีไหมครับใช้คำว่าจะดีไหมครับถ้าพี่เข้าโรงพยาบาลแล้วมีเงินชดเชยรายได้รายวันให้พี่ด้วย ลูกค้ามักจะตอบว่าดีอยู่แล้ว และต่อเลยครับต่อเป็นการ์ดใบต่อไปแล้วจะดีไหมครับว่าถ้าหากว่าเกิดโรคร้ายแรงขึ้นมาซึ่งค่าใช้จ่ายมันสูงมากเนี่ยพี่มีเงินดูแลเงินค่าใช้จ่ายของโรคร้ายแรงเหล่านี้โดยเป็นเงินที่ ได้รับกลับเข้ามาให้กับครอบครัว ดีไหมฮะถ้าดีก็วางไว้นะครับแล้วจะดีไหมฮะว่าในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีเรื่องของการดูแลคุ้มครองอุบัติเหตุให้ด้วย ถ้าลูกค้าเห็นด้วยตามนี้ เมื่อลูกค้าให้ความคิดเห็นครบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับคุยกับลูกค้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งประเด็นว่า ผมอยากรบกวนขอให้คุณพี่ช่วยแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือคนที่พี่รู้จักเนี่ยนะครับให้ผมอีกสักสองรายชื่อได้ไหมครับผมอยากจะไปขอสอบถามความคิดเห็นในลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยซึ่งใช้เวลากับเขาไม่ได้เยอะเลยนะครับสักสองรายชื่อจะได้ไหมครับ เป็นใครดีครับ ขอไปแบบนี้พอลูกค้าให้แล้วเนี่ยนะครับเราก็คุยต่ออีกนิดนึงว่าแล้วจากความคิดเห็นของพี่ทั้งหมดนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกลับไปทำการบ้านแล้วจะกลับมานำเสนอให้พี่เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งสักวันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าหรือบ่ายดีครับ ถ้าลูกค้าเลือกช่วงเวลาไหนนะครับเราก็เตรียมกลับไปโดยนำข้อมูลที่เราจดไปเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้นะฮะแล้วนำมากรอกใส่ตัวแบบฟอร์มการ์ดแห่งความคุ้มครองเนี่ยนะฮะให้ลูกค้าได้ลองพิจารณาโดยที่เราทำ option แรกไว้ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วนำมาคุยถ้าลูกค้าดูแล้วเนี่ยอยากจะปรับจูนเรื่องของรายละเอียดเบี้ยหรือแบบประกันก็แล้วแต่เนี่ยครับเราก็จะมาแก้ใส่ในตัวช่องด้านขวามือต่ออีกทีนะครับก็เป็นจบกระบวนการง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าในบรรยากาศการสนทนาเนี่ยนะครับลูกค้ามีเวลาที่จะพูดคุยกับเราต่อได้เนี่ยครับเราก็สามารถใช้การ์ดแห่งความคุ้มครองอันนี้นะครับจากสิ่งที่เราโน้ตไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนำมากรอกรายละเอียดของแบบประกันแผนต่างๆรวมถึงเบี้ยให้ลูกค้าพิจารณาได้เลยนะครับและถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ตรงเราก็ยังขอแก้ไขเป็น option ด้านขวามือได้แต่ขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าในวันนั้นเนี่ยเราหมดเวลาไม่สามารถคุยต่อกับลูกค้าได้นะครับก็ขอให้เรานัดหมายในวันรุ่งขึ้นหรือภายใน สองสาม วันเพื่อให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ลูกค้าได้เปลี่ยนใจด้วยเนี่ยนะครับตีเหล็กต้องตีตอนร้อนต้องลองใช้วิธีนี้นะครับใช้ keyword หลักๆในการพูดคุยกับลูกค้าเราจะสามารถใช้เวลาได้กระชับและตรงประเด็นครับขอให้สำเร็จนะครับ